ราศีสิงห์ในเดือน มิถุนายน จะเป็นช่วง ที่ดวงชะตาของชาวราศีสิงห์งานรุ่ง ดวงพุ่ง เกิดโชคลาภเกิดความสำเร็จ เป็นผลดีดวงดีดาวการเงินดี ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีตามดวงฟันธง เป็นไงดวงดีราศีสิงห์นะ คุณเนี่ยมีประตักปักกลางหลังจากดาวเสาร์เล็งชะตามาตั้งแต่1 มีนาของปี66ได้มาอยู่ไป2 ปีครึ่ง ประมาณถ้ากลางปี68จึงจะพ้นนะไม่ต้องกังวล มันก็มีดีมีร้ายนั่นแหละ แต่คนเราในทางโลกเนี่ย มันก็มี โลกธรรม8เป็นเครื่องกำกับมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุข มีทุกข์มีคนสรรเสริญมีชื่อเสียงมีนินทาไม่มีชื่อเสียงปกตินี่ปกติเพราะนั้นคุณก็ปรารถนาลาภยศสรรเสริญสุขทรัพย์ใช่ไหม นะเพราะฉะนั้นในจังหวะที่มันมีเหตุด้วยปัจจัยผลกระทบกรรมวิบากอะไรก็ตามทีที่คุณทุกข์อยู่ตอนนี้ คุณต้องเปลี่ยนมุมเพราะมันมีมุมที่ดาวประจำตัวของคุณที่เกิดในราศีสิงห์โคจรเข้าเรือนที่เรียกว่าได้ปัสสาวะองค์เกณฑ์นะมาก่อนหน้านี้ คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาปัสสาวะองค์เกณฑ์ปัสสาวะอุดมเกณฑ์ในดาว 4-5 ดวงนั่นนะเป็นมุมที่พลิกดีเพราะฉะนั้นมันเป็นงานพุ่งงานรุ่งดวงพุ่งต่อเนื่องจากเดือนพฤษภาเป็นจังหวะที่ดีที่ชาวราศีสิงห์ต้องรู้ไว้ ว่าในเวลานี้ต้องรู้ว่าดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์นั้นโคจรโดดเด่นอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่ 14 พฤษภาคมให้แสงสว่างและร่วมกับดาวศุกร์ร่วมกับดาวพุธร่วมกับดาวพฤหัสบดีร่วมกับดาวมฤตยู5 ดวงนะ แปลว่า คุณต้องถามตัวเองราศีสิงห์งานดีไหมมีกิจกรรมอะไรที่เปลี่ยนแปลงแปลกใหม่ช่องทางโอกาสอะไรของการงานไหมถ้าไม่มีคุณต้องตื่นรู้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ว่าต้องทำให้มีแล้วดี ต้องลุกขึ้นมาทำลุกขึ้นมาคิดมันมีมุมมีจังหวะมีโอกาสอันใดๆที่รู้สึกไหมตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่วันที่14พฤษภาคมมันมีรู้สึกความกำลังใจความรู้สึกความอยากความเริ่มต้นแรงฮึดมีกำลัง ในทางบวกนะมี positive thinking ความคิดบวก แล้วให้รู้ไว้ด้วยว่าถ้าเกิดลงมือทำจะสำเร็จสำหรับชาวราศีสิงห์มันเป็นจังหวะที่ดีแล้วหลังจากวันที่15มิถุนายนไปอีก1 เดือนคือตลอดเดือนมิถุนาไปถึงกลางกรกฎาคมดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์โคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคราชาโชคโฉลกเถลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจมีสมบัติดุจราชาไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองมันโชคดีมันเป็นผลดีมันเป็นจังหวะดีที่โดดเด่นตามดวง แต่ในความเป็นจริงของชีวิตต้องไปทำเอง นะ 80% คนเกิดราศีสิงห์เป็นแบบนี้รู้สึกเป็นไปตื่นรู้ถ้าไม่ตื่นรู้รีบตื่นรู้ซะแล้วรีบคิดรีบลงมือรีบมองรีบมีความฝันรีบมีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น นะ จะเป็นจังหวะที่เปิดดวงนะ เป็นจังหวะที่ดีเพราะนั้นมุมอย่างนี้ในเรื่องการงานดาวการงานโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่วันที่21พฤษภาที่ผ่านมาและอยู่ไปจนถึงกระทั่งวันที่14มิถุนาแปลว่า1ถึง14มิถุนายนคุณที่เกิดในราศีสิงห์จะมีโอกาสได้งานสมัครงานแล้วได้งานได้เริ่มต้นในการงานขยับขยายจะประสบความสำเร็จจะเป็นผลดีนะครับ จะมีโอกาสดีๆนะครับ ขอให้ขยันให้มุ่งมั่นหรือว่าคนที่เกิดในราศีสิงห์ที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการขายทอง ขายของมีค่าขายสิ่งวัตถุมงคลคนเกิดราศีสิงห์ที่ค้าขายอาหารของกินของสวยงามต้องรู้ไว้ดวงคุณกำลังดีมีโอกาสดีต่อเนื่องโดดเด่นนะครับขอให้เริ่มต้นทำและกล้าที่จะทำเพราะดวงกำลังดีและก็อย่าลืมว่าไอ้ภาระและความทุกข์ที่เป็นประตักติดเนี่ยคุณต้องหาทางคลายหรือวางมันไว้ก่อนแล้วไปมุ่งเงินกับเรื่องใหม่อย่าไปจมอยู่กับมันบางทีคุณจะมีความทุกข์เรื่องความรักมีความทุกข์เรื่องหุ้นส่วนมีความทุกข์เรื่องเก่าๆบางเรื่องต้องวางมันเลยแล้วมาหาทางทำในสิ่งใหม่ในสิ่งที่จะเป็นกำลังในการขับเคลื่อนไปให้เป็นผลดีสำหรับคุณเข้าใจไหมนี่คือความหมายอย่างนี้จะได้เป็นผลดีแล้วต้องสร้างบุญ นะบุญใหญ่นะ อาจารย์ไม่ได้เพิ่งทำแล้วมาชวนหรือไม่ได้ทำคุณสังเกตไหมตอนนี้ใครในฟีดข่าวก็ทำกันเต็มไปหมดคือมาตามอาจารย์ทั้งนั้น เพราะการทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งที่จังหวัดทักษิณานุปทานอุทิศเนี่ยไอ้ต้นเรื่องต้นบุญใหญ่ที่ทำมาอย่างต่อเนื่องเป็นหลักเป็นเกณฑ์เป็นการเนี่ยคืออาจารย์ ตั้งแต่วัดไผ่เงินโชตนารามนะ หรือวัดไผ่เงินจำได้ไหมที่เจอซากทารกไอ้เจ้าภาพใหญ่ตอนนั้นคืออาจารย์ นะ ออกเงิน 300,000 บาท แล้วก็ระดมปัจจัย ตัวอาจารย์กับระดมปัจจัยสาธารณชนร่วมสร้างพระพุทธรูปทั้งหมด9องค์ เพื่อเป็นพุทธรูปวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารเนี่ยแล้วปั้นพิมพ์ใหม่เลยนะตอนนั้นให้ช่างพิทักษ์ปั้น แล้วก็หล่อด้วยบรอนซ์นะที่วัดไผ่เงินเลยเพื่ออุทิศบุญให้ดวงวิญญาณที่เกิดตามวันต่างๆแล้วเขาไม่ได้มาเกิดเข้าใจไหมตอนนี้อยู่ที่วัดไผ่เงินไปดูเลยและมีลูกกุมาร3องค์ที่เป็นหินแกะสลักนั่นน่ะนั่นเป็นประติมากรรมมูลค่าเป็นล้านๆนะอาจารย์ก็มอบให้วัดไผ่เงินไป อาจารย์เลยปีนั้นจนถึงแบบนี้อาจารย์นำทำบุญให้ดวงวิญญาณทารกที่ถูกแท้งทั้งที่วัดไผ่เงินวัดแคสุพรรณบุรีวัดสาลอยโคราชเนี่ยแล้วก็มาที่วัดโบขวัญแล้วก็มาที่วัดเจ้าอามเนี่ยเป็นปีที่14แล้วต่อเนื่องมา มันจะทำบุญใหญ่จะเป็นมหามงคลโชคท่านสามารถเป็นเจ้าภาพร่วมบุญทั้งเจ้าภาพรายเล็กเจ้าภาพรายใหญ่เจ้าภาพสังฆทานเจ้าภาพ ถวายพระไตรจีวรเจ้าภาพสารพัดสารพันนะคุณติดต่อสอบถามปีนี้จะจัดวันที่ 13-14 กรกฎาคมต้องโปรโมทเนิ่นๆเพราะเป็นบุญใหญ่ปัจจัยก็จะสมทบสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระเจ้าอามที่จะเริ่มต้นสร้างปีนี้ติดต่อที่รายดี @funtong.com นะครับราศีสิงห์ต้องมีส่วนร่วมจะได้เป็นมหามงคลหนุน และราศีสิงห์เนี่ยถ้าดูในเรื่องของสุภาพอุบัติเหตุดูแล้ว คุณจะมีเรื่องของระบบประสาทกล้ามเนื้อ ความปวด นะเป็นไหมในราศีสิงห์ตอบสิฟันกระดูกฟัน กล้ามเนื้อ นะออฟฟิศซินโดรมราศีสิงห์เป็นไหมดาวเสาร์มะเร็งไงนะความเครียดเนี่ยเป็นไหมเนี่ยราศีสิงห์เพราะฉะนั้นถ้ามีเป็นก็หาโอกาสออกกำลังกายดูแลสุขภาพกายภาพบำบัดไปฝังเข็มนะหรือคุณ อาจจะใช้SOS ฟาแพดนี่แหละมันจะคลายนะบางทีนอนไม่หลับปวดอ่ะต้นคอเนี่ยมันแกะแค่แกะชุบก็ฉีกมาเนี่ยฉีกมาเนี่ยนะเนี่ยมันเป็นแผ่นนะแล้วก็แกะไอ้หลังออกเนี่ยนะเนี่ยแกะออกแล้วแปะเนี่ยมันจะแปะได้หมดเลยแปะได้หมดเลยแปะตรงไหนมันก็จะเย็นสบายไป12ชั่วโมงนะเนี่ยหาซื้อ SOS ฟาแพดได้ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาง่ายซื้อได้24ชั่วโมงหรือร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนี่ของดีแล้วก็ใช้อาจารย์เจ้าเดียวนะประชาสัมพันธ์เนี่ยเขาเติบโตเป็นที่รู้จักนะครับเพราะนั้นลองใช้ดูนะครับเอาละครับ สิ่งนี้ก็อยากจะบอกไอ้สิ่งที่เป็นมันก็เป็นไปตามดวงก็ขอให้นะอิทังปุญญพลังบุญทั้งหลายที่จะได้สร้างและสร้างหมอชีวกไว้ในทุกทิศทุกภาค ให้เป็นกำลังให้คุณเจอหมอดีหายป่วยหายเจ็บด้วยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองและเจอหมอดีจากนี้เถินโชคดีนะ เอาละครับราศีสิงห์ผ่านไป แต่ทีนี้ก่อนผ่านมันมีอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นมงคลวัตถุอาจารย์ก็นึกถึงว่าราศีสิงห์เนี่ยควรจะมีอะไรอีกสักอย่างหนึ่งที่เป็นมงคลไว้ประจำตัวประจำตนนะครับ ควรจะมีเสือมหาเฮงของวัดเจ้าอาม นะ เสือมหาเฮง คืออันเนี้ย ท่านพระมหาพลวัตรรองเจ้าวัดวัดเจ้าอามเป็นประธานจัดสร้าง ใต้ฐานนะเป็นยันนโภคทรัพย์ นะอันนี้ของดีอาจารย์มอบชนวนนวโลหะให้เขาจัดสร้าง นะอยากได้บุญด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อที่โทร 0870019454 หรือติดต่อบูชาได้ที่วัดเจ้าอามที่หน้าวิหารหลวงพ่อโต นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ ดาวเสาร์เหล่งต้องบูชาเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์ นะเหรียญพระเสาร์หรือรูปหล่อพระเสาร์ทรงพยัคฆ์หาโอกาสไปกับพระเสาร์ทรงพยัคฆ์ที่วัดเจ้าอามนี่เหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์นี่ของวัด ที่อาจารย์เนี่ยเหรียญนี้นี่เป็นมหามงคลนะเนี่ยสุดเลย เนี่ยดาวเสาร์เล็งชะตาต้องบูชาเหรียญพระเสาร์ทรงพยัคฆ์เพื่อลดแก้จากร้ายกายดีตามความเชื่อถือศรัทธา นะได้ ผสมนวโลหะครบสูตรและมีพิธีพิชัยสงครามนะครับ แล้วก็มี โลหะผ่านพิธี15 ปีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยของสร้างไว้ตั้งแต่ปี 2566 แล้วเป็นมหามงคลตอนพระเสาร์ย้ายเมื่อ1 มีนานะนะครับให้มีไว้